สวัสดีครับ พบกับผมพีรพีพัฒน์นะครับ กับรายการ JAISAMARN Talk รายการทอล์กสบายๆที่จะช่วยคุณค้นพบแล้วก็เจียระไนเพชรในตัวคุณนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของพระนามพระเยซูนะครับ คนที่เป็นคริสเตียนหลายคนหรือคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนเนี่ยก็มักจะได้ยินคนที่เป็นคริสเตียนพูดว่าในพระนามพระเยซูเวลาอธิษฐาน หรือว่าเวลาที่เราขับไล่วิญญาณชั่วเราก็จะไล่ในพระนามพระเยซูนะครับ ก็อาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ ทำไมต้องพระนามพระเยซู พระนามพระเยซูเนี่ยมีอะไรพิเศษเป็นอย่างนั้นหรือนะครับ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์มนูศักดิ์ กมลมาตยากุลนะครับ ศิษยาภิบาลอาวุโสคริสตจักรใจสมานจะมาไขข้อกระจ่างให้กับเรานะครับ อาจารย์มนูศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเรามาเริ่มกันเลยครับ หลายๆคนมีความสงสัยและมีคำถามว่าทำไมต้องเป็นพระนามพระเยซู พระนามพระเยซูมีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวกับคริสเตียนครับ
คือเรารู้ว่าเรามาคืนดีกับพระเจ้า เราได้มาเป็นลูกของพระเจ้า เราได้รับชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่นี่ก็เพราะเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นการใช้พระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้า สิ่งต่างๆที่เราได้มาหรือที่เรากระทำเนี่ยเรากระทำโดยตระหนักว่าเราได้อยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้า
อืมอาจารย์ครับ แล้วพระนามเยซูคำว่าเยซูเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรครับ แล้วทำไมพระเจ้าพระบิดาต้องตั้งชื่อพระบุตรของพระองค์ว่าเยซู
เยซูนี่แปลว่าผู้ช่วยนะแปลว่าผู้ช่วยทูตสวรรค์เวลามาแจ้งและบอกกับโยเซฟนะว่าให้ตั้งชื่อเด็กที่เกิดมาว่าเยซูนะครับเพราะเขาจะเป็นผู้ที่จะช่วยชนชาติของเอ่อของท่านเนี่ยให้พ้นจากความผิดบาปเพราะฉะนั้นก็เป็นการตอกย้ำถึงพระประสงค์ของพระเยซูคริสต์ที่มาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ว่าเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่อจะมาช่วยมนุษย์ให้หลุดพ้นจากความผิดบาป
นั่นก็คือพระองค์ช่วยเรานี่มาตั้งแต่ชื่อเลยนะครับ
ครับ
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยใช่
หลายๆคนมีคำถามนะครับว่าแค่พูดชื่อเยซูหรือพระเยซูแล้วเนี่ยทุกอย่างจะเปลี่ยนได้หมดตามใจปรารถนาอย่างนั้นได้เลยเหรอครับอาจารย์
ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าที่เราอธิษฐานและใช้ชื่อพระเยซูเนี่ยเราต้องมีความเชื่อในพระองค์ด้วยเพราะว่ามีครั้งหนึ่งคนยิวที่เมืองเอเฟซัสเขาเห็นเปาโลขับผีออกในนามพระเยซูเขาก็ไปใช้พระนามพระเยซูขับเหมือนกันเพราะว่าโดนคนผีเข้านี่เล่นงานกระเจิดกระเจิงไปเลยก็แสดงเห็นว่าคนที่จะใช้ พระเยซูชื่อพระเยซูในการอธิษฐานเนี่ยก็ต้องมีความเชื่อในพระองค์ด้วย มันถึงจะเอ่อ effective หรือว่าได้ผลจริงๆ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ไม่มีไม่เป็นประโยชน์อะไรที่จะใช้ แล้วการที่เราเน้นว่าต้องอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยเพราะพระเยซูเองเป็นผู้ที่ให้ พระองค์ได้สอนสาวก บอกว่าจงขอในนามของพระองค์ แล้ว พระเจ้าพระบิดาจะทรงกระทำให้พระเจ้าจะฟังเรา ดังนั้นขอในนามของพระองค์ก็เลยกลายเป็น สิ่งที่สาวกของพระเยซูเนี่ยยึดถือปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยของพระเยซูคริสต์เจ้าจนถึงทุกวันนี้
ก็คือนอกจากเราใช้พระนามพระองค์แล้วเนี่ยเราต้องมีความเชื่อก่อน
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่มีความเชื่อเนี่ยก็จะไม่มีประโยชน์ที่เราจะใช้นามพระเยซู
ครับ
อาจารย์ครับพระคัมภีร์เตือนเราว่าอย่าออกพระนามของพระเจ้าอย่างไม่สมควร เราจะเรียนรู้หรือว่าเราจะระมัดระวังได้อย่างไรครับที่จะไม่ทำผิดพระคัมภีร์ข้อนี้
ก็คือว่า อย่างในต่างประเทศนี่บางคนใช้ชื่อพระเยซู ไปเวลาเขาโมโหหรือว่าเขาต้องการ สบถสบานหรือสาปแช่งเนี่ยเขาจะใช้ชื่อเรียกชื่อพระเยซูนะ Jesus Jesus ซึ่งมันไม่สมควรไม่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแต่แต่คนไทยไม่มีมันจะมีก็คือฝรั่ง ที่มีปัญหานี้แต่ของเรานั้น เราเราโดยเฉพาะคริสเตียนนะ เราก็จะไม่ไม่ใช้พระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ไปอย่างไม่สมควรหรือว่าเป็นอะไรลักษณะที่ ด้านลบ นะ เท่าที่ผมเป็นคริสเตียนมาห้าสิบกว่าปีก็ยังไม่เห็นมีคริสเตียนคนไหนที่จะใช้พระนามพระเยซูไปในลักษณะที่มันไม่เหมาะสม นะแต่จะไม่เหมาะสมก็ในอีกเรื่องหนึ่งคือว่าใช้ชื่อพระนามพระเยซูหรือชื่อของพระเจ้าเนี่ยไปหลอกคนอื่น หลอกยืมเงินหลอกอย่างนั้นอันนี้ไม่เหมาะสม
ไปกล่าวอ้าง
ไปกล่าวอ้างอันนี้ที่เห็นคืออย่างนั้นแต่ที่จะกล่าวเป็นคำสบถสาบานเนี่ยไม่มี
อืมงั้นเราต้องระวัง
อ่าใช่เราต้องระวัง
เราต้องระวัง
ต้องระวังมาก
อาจารย์ครับเราเห็นคริสเตียนนะครับอธิษฐานว่า ลงท้ายว่าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ถ้าเราไม่ลงท้ายด้วยคำว่า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย คำอธิษฐานของเราเนี่ยจะถึงพระเจ้าไหมครับหรือว่ามันต้องยังไงดีครับอาจารย์
คือมัน มันไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จ ว่าจะต้องจบลงด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเสมอ เพราะในหลายๆครั้งที่เราอธิษฐานในใจหรือเราอะไรต่างๆนี้เราก็ การอธิษฐานคือการคุยกับพระเจ้า นะเป็นเราสามารถคุยกับพระเจ้าได้ในในเรื่องต่างๆนะ แต่ว่าที่เรามักจะใช้ในนามพระเยซูเนี่ยก็คือเวลาเราขอ ทูลขอกับพระเจ้าเราทูลขอในนามพระเยซู ทำไมเราต้องต้องทูลขอในนามพระเยซู เพราะพระเยซูสัญญาว่าถ้าขอในนามของพระองค์ พระบิดาก็จะฟังและจะประทานให้ เราก็เลยจำอันนี้มาแล้วก็เอามาขอในนามพระเยซู เพราะเรารู้ว่าเครดิตของเราเนี่ยไม่พอ ต้องขอเครดิตของพระเยซูคริสต์เจ้านะที่จะทูลขอ แต่ไม่ได้หมายความว่าขอในนามพระเยซูแล้วจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไป ไม่ใช่
เป็นเวลาที่เราตรัสกับพระเจ้าเรากำลังใช้เครดิตพระเยซูอยู่ ครับอาจารย์สุดท้ายครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเยซูแต่ว่าได้ฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยอยากที่จะเชื่อในพระนามพระเยซูอาจารย์ช่วยแนะนำว่าควรเริ่มต้นอย่างไรได้ไหมครับ
ผมคิดว่าถ้าอยากจะเชื่อ เอ่อ และใช้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย เราต้องยอมรับก่อนว่าพระเยซูนี่เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูเนี่ย เอ่อ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่มาและมาตายไถ่บาปเราบนไม้กางเขน แล้วเรายอมรับความจริงอันนี้ และต้อนรับพระองค์เข้ามา เป็นพระเจ้าในชีวิตของเรา เป็นพระผู้ช่วยเราให้หลุดรอดพ้นบาป เราต้องเชื่ออย่างนั้นจริงๆ และอธิษฐานต้อนรับพระองค์ หลังจากนั้นเราจึงจะใช้พระนามพระเยซูคริสต์เจ้าในการอธิษฐาน แล้วมันก็จะได้ผล
เราเริ่มจากความเชื่อก่อน
ใช่ ต้องเริ่มจากความเชื่อ
ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับวันนี้ที่ได้มาไขข้อกระจ่างเกี่ยวกับพระนามพระเยซูให้กับเราวันนี้ สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่รับชมรายการอยู่นะครับถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถส่งเข้ามาได้ที่ inbox ของรายการนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับขอช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดตอนใหม่ๆของรายการของเรานะครับวันนี้ผมแล้วก็อาจารย์มนูศักดิ์นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ